รูปแบบที่จำเป็นต่างๆนะครับสำหรับอันนี้คือเป็นการรีวิวจากความคิดหรือความเข้าใจของผมเองนะครับสำหรับเรื่องถูกผิดยังไงก็ต้องไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ก็ อันนี้จะเป็นรีวิวเรื่องเสื้อกันหนาว ซึ่ง การมาอยู่เมืองหนาวเนี่ยความเข้าใจของการใส่เสื้อกันหนาวเนี่ย เวลาเราไปเดินใน ตามร้านขายเสื้อกันหนาว หรือว่าช็อปต่างๆเนี่ยมันก็จะมีเสื้อกันหนาวหลายรูปแบบนะครับ เป็นแบบบางแบบกลางแบบหนา แบบขนเป็ด แบบนวม แบบกันฝนกันลมกันอะไรสารพัด รูปแบบ ซึ่ง ทุกอย่างที่เขาออกแบบมาเนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อให้ สามารถใช้งานใน ลักษณะของอากาศที่มันหลากหลาย เพื่อให้คนที่สวมใส่เนี่ยเกิดความอบอุ่นหรือความสะดวกความอบอุ่นหรือความแบบ รู้สึกที่แบบดีเมื่อใส่เสื้อกันหนาวนะครับ ซึ่ง สำหรับประเทศไทยเนี่ยเราจะไม่ค่อยได้ให้ความสำคัญกับ เรื่องของการเลือกรูปแบบของเสื้อกันหนาวว่าเราควรจะเป็นอากาศอย่างนี้ควรใส่ยังไงอากาศอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยอุณหภูมิจะค่อนข้างแบบ stable ไม่มีแบบอุณหภูมิที่มีความหลากหลายมากก็คือ ถ้าอากาศหนาวก็แบบเย็นๆนะครับ เป็นฤดูหนาวเพราะเราไม่ต้องแบบอะไรมากก็คือไม่ได้มีลมไม่ได้มีอะไรรุนแรงมาก แต่ถ้าเกิดมาอยู่เมืองหนาวเนี่ย รูปแบบอากาศเนี่ยจะมีความหลากหลายมาก มันไม่ใช่แค่ว่าร้อนหนาวอะไรอย่างนี้ มันจะมีทั้งแบบว่าฝนหนาว ฝนร้อน ลมแรง ลมหนาว หิมะตก น้ำแข็ง อะไรลมสารพัดเลยนะครับ ซึ่ง ผมเนี่ยก็ได้พยายามที่จะ เตรียมตัวสำหรับการที่มาอยู่เมืองหนาวโดยการเลือกซื้อเสื้อกันหนาวให้มีความหลากหลายต่อทุกช่วงสถานการณ์ของอากาศนะครับ โดยที่ผมจะมารีวิวตัวแรกเลยนะครับ ผมจะไล่จาก ตามสถานการณ์จากที่ อากาศที่ไม่ได้ หนาวเย็นมากไปจนถึงอากาศที่หนาวเย็นมากนะครับ โดยตัวแรกของผมนะครับก็คือ ตัวนี้นะฮะ เสื้อกันหนาวเป็นแบบ มี hood นะฮะ hoodie ซึ่ง ตัวนี้ใส่มา10กว่าปีแล้วนะครับ ไปเที่ยวมาหลายประเทศ ซึ่งตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าเราต้องซื้อกันหนาวแบบไหน อย่างตัวเนี้ยก็คือไว้ใส่บนรถที่มีอากาศเย็นตอนอยู่ไทย แต่พอมาอยู่เนี่ย ก็จะเป็นอากาศที่แบบว่า ไม่ได้หนาวมาก คืออากาศที่ประมาณอยู่ในช่วง 10 ถึง 20 15 ถึง 20 องศานะครับ ใส่เดินก็อาจจะร้อนนิดหนึ่งด้วยซ้ำไป นะครับ ก็คือมี hood กันลม แล้วก็มีผ้าแบบขน fleece นะครับ นุ่มๆ ข้างใน ซึ่งอันเนี้ยไม่หนาวมากนะครับ ก็คือ สามารถใส่เดิน ได้เป็นปกติ มีซิป คือตัวนี้จะใช้ในช่วงอากาศที่เป็น 15 ฮะ 10 ถึง 20 หรือแบบ 13 อะไรก็ยังได้นะครับ นี่ฮะ นี่คือตัวแรกนะครับ ส่วนตัวที่2 ตัวถัดไป ตัวนี้ ของ Uniqlo นะครับ อันนี้ H&M อันนี้ Uniqlo นะครับ Uniqlo เนี่ยคืออันนี้จะเป็นเสื้อแบบกันลมและฝนบ้างจังหวะ ตัวนี้ กันละอองน้ำกับกันฝนเป็นพวกแบบฝนที่เป็นแบบ foggy ฝนที่เป็นแบบฝนไม่ได้ตกหนักแบบ pouring rain นะฮะ ก็คือตัวนี้ ไม่ได้ฝนแบบฝนเทอะฮะฝนแบบเป็นฝอยๆอะไรเงี้ย ซึ่งตัวเนี้ยก็ กันลมได้ด้วย ผมใส่ปั่นจักรยานที่นี่นะครับ ตอนไปซื้อของ อันนี้ก็ใช้ได้ชอบเหมือนกัน จริงๆมีตัวแรกตัวหนึ่งนะ เป็นตัวแบบ อันนั้นตัวแบบเบาบางเลยอะไรเงี้ย อันนั้น ให้น้องสาวคนหนึ่งยืมไปยังไม่เอามาคืน ฝากบอกมาทาง YouTube ด้วยว่าเอามาคืนด้วยนะ เสื้อตัวรักนะตัวนั้น นี่ฮะ อันนี้คือกันฝน นี่ นะครับ นี่กันฝน เสร็จแล้วก็ ถัดไป ตัวนี้ down jacket เป็นเสื้อขนเป็ดนะครับ นี่ฮะ เสื้อขนเป็ดของยี่ห้อ Uniqlo นะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่แบบว่าอุ่นขึ้นมาขึ้นละ เป็นแบบเลขตัวเดียวนะครับ ไม่มีลม ต้องบอกนะว่าไม่มีลม ตัวนี้ต้องใส่ตอนที่ไม่มีลม เพราะว่า เขาออกแบบมาเพื่อให้เสื้อตัวเนี้ยมันเบาบางนะครับ แล้วก็ สามารถอากาศถ่ายเทออกไปได้ นะฮะ มันเบาเบานะครับ แต่ว่าใส่ที่ไม่มีลมก็จะอุ่นมากตัวนี้ได้ตัวเลขตัวเดียวเลยคือ5 ถึง 10แล้วกันนะ5 ถึง 10นะครับ นี่คือเสื้อขนเป็ด เรื่องวิธีการทรงการซักอะไรความสะอาดอะไรก็ไปหาข้อมูลกันเองเด้อ นี่แค่มารีวิวเฉยอันนี้5 ถึง 10เนาะ ต่อไปตัวนี้ The North Face นะครับ ตัวนี้เป็นตัว ฝนที่ตกแรงขึ้นมาหน่อยไม่ใช่ foggy ละเป็นตกแบบlight raining หรือแบบ พวกแบบ ฝนเหมือนเมืองไทยอ่ะแต่ว่ามันก็หนาวด้วยอ่ะที่นี่นะฮะ ซึ่งตัวนี้เขาจะเรียกว่า 3 in 1 นะครับก็คือจะมีขน เสื้อแบบ ไอ้ North Face ตัวเนี้ยมันจะมีเหมือนขนเป็ดอยู่ข้างใน นะฮะ ผมไม่อยากรื้อนะเพราะผมขี้เกียจเก็บ นี่ฮะ มันจะมีขนเป็ดอยู่ข้างใน ด้วยนะครับก็เนี่ยกันฝนได้ในระดับหนึ่ง ตัว The North Face อันนี้ซื้อต่อจากเพื่อนมาครับหมื่นกว่าบาทผ่อนเอา 0% 10 เดือน เดือนละ1,000 กว่าบาทนะครับเขาคุ้มอยู่นะไปมาหลายประเทศแล้วตัวเนี้ย จีนเจออะไรไปมาหมดละ ตัวถัดไป ตัวนี้ตัวโปรดอีกเลยเพิ่งได้มา เดี๋ยว ใส่ North Face ให้ดูด้วย นี่คือ North Face นะครับ โอ้ เท่อะ ส่วนตัวนี้ตัวถัดไปก็คือ Carhartt นะครับ ตัวนี้โคตรเท่เลยผมชอบมากผมตามหามานานละ เป็นแบบ กันได้ถึงติดลบอะตัวนี้นะฮะแล้วก็ เพื่อนให้มาเพื่อนข้างห้องนะครับเป็น Canadian Hippie นะฮะเขาเป็นคนงาน ทำงานอยู่ข้างนอกเขาให้ตัวนี้มานะครับผมชอบมากเลย เนี่ยฮะชอบแบบสุดๆเลย โคตรเท่อะ Carhartt อะคือตัวเนี้ยลมแรงแบบสุดๆแค่ไหนก็แบบป้องกันได้เลยเนี่ยคือสามารถดึงให้ตัวเองปลิวได้จากลมเลยนะครับคือ Carhartt ตัวเนี้ยฮะ ผมชอบมากนะครับเดี๋ยวจะลองใส่ดู เคยลองใส่ปั่นจักรยานดูแล้วตอนที่ตัวเลขเดียวๆ ถือว่าอุ่นหนักอุ่นหนักมากแต่ว่ามันก็หนักนิดหนึ่งนะ นี่ฮะ Carhartt แล้วจะใส่อะไรเยอะแยะ นี่ฮะ เริ่มกระเดาแล้วนะครับพี่น้อง ขอถอดครับ กระเดาละกระเดาละ แล้วจะใส่ให้ดูทำไมเยอะแยะ นี่ฮะ เดี๋ยวผมจะใส่ Carhartt ให้ดูนะครับแบบเท่ๆ กระเดามาก แป๊บหนึ่งนะ ร้อนอ่ะ อย่าลืมนะครับน้องสาวคนนั้นเอาเสื้อมาให้พี่คืนด้วยนะ ทำเป็นแบบให้สาวยืมอะไรนี่นะแบบว่าพระเอกอะไรหนังอะไรเงี้ยแต่เขาไม่เอาเสื้อมาคืน นี่ฮะ โคตรเท่ผมชอบมากเลยคาฮะ ตัวแม่งแบบบวมๆอ่ะ วันนี้ถือว่าเป็นการแบบว่าเปิดบริสุทธิ์ห้องนอนผมเลยเนี่ย ธงสีแดงๆนั้นก็ทีมแบบเจ้ายุโรปนะฮะ ก็คงรู้กันดีครับว่าเป็นทีมไหนนะฮะ นี่ฮะโอ้โห โคตรเท่ นะครับ ต่อไป ตัวสุดท้ายแล้วนะพวกเรา ตัวนี้คืออาจจะลบได้ถึง30เลยเพราะว่าที่แคนาดามีโอกาสถึงอุณหภูมิถึงขั้นนั้น สามารถใส่เสื้อยืดตัวเดียวแล้วก็ใส่ตัวนี้ได้เลยมันคือ Canada Goose โอ้โห และจะบอกว่าผมไม่ได้ซื้อมือหนึ่งซื้อมามือสอง นะครับ จาก Facebook Marketplace ไม่รู้ของจริงหรือของปลอมแต่ว่าได้มาแล้ว200ถูกมาก Canada Goose นะครับ อยู่แคนาดาต้องรู้จัก Canada Goose เป็นเสื้อกันหนาวยอดนิยมแบบ Luxury Good Luxury Good นะครับ ของที่นี่ครับ ผมก็เพิ่งมารู้จักยี่ห้อนี้เหมือนกัน ที่แคนาดานี่แหละ เมื่อก่อนรู้จักแต่พวกแบบโคลัมเบีย Not the North Face อะไรนะครับแต่ว่ามาอยู่นี่ผมรู้จัก Canada Goose นะฮะ นี่ฮะ แคนาดาเคยใส่เสื้อแบบคล้ายๆตอนไปนิวซีแลนด์นะครับที่เข้าไปในไอ้ตรงแอนตาร์กติกา in Convent in Antarctica International Reserve นะครับตอนนั้นใส่เสื้อแบบนี้แหละประมาณ-20ก็อุ่นนะ นี่ฮะ Canada Goose โหตัวละ200อ่ะ200เหรียญนะครับซื้อมา โหสเบิร์มนะสเบิร์มนะครับนี่ฮะ Canada Goose ก็ประมาณนี้ ผมว่าน่าจะกันหนาวได้อย่างดีเลย Canada Goose ตัวนี้-30เดี๋ยว Let's see นะว่าช่วงฤดูหนาวเนี่ย มันจะกันได้ไหมครับ นี่คือ Canada Goose ก็ ตัว Carhartt เมื่อกี้ก็คือ 1 ถึงประมาณ-5ส่วน Canada Goose ก็-5ถึง-30อะไรประมาณนั้น นะครับ ก็ไล่กันไปตามที่ผม เนาะก็คือตัวแรกก็คือไอ้จริงๆตัวแรกหญิงยืมไปนะครับ ส่วนตัวที่2เนี่ยก็คือ ตัวนี้ที่เป็นH&M เวลาใส่รถทัวร์กับสุรินทร์เลยนะเนี่ยตัวนี้ สบายๆ20 10ถึง20ตัวนี้กันฝน นะครับ แล้วก็มา ขนเป็ด ตัวนี้เก็บได้ง่าย นะครับ แล้วก็มา ตัวนี้กันฝน นะครับ จริงๆมีเสื้อกันฝนนะ แต่ว่าอันนี้ขี้เกียจโชว์ แต่เอาตัวนี้เป็นเสื้อกันหนาวและฝน The North Face อันนี้ซื้อต่อเพื่อนมา 11,000 0% 10 เดือน เดือนละ1,000แล้วก็อันนี้ได้มาฟรี เพื่อนให้มา อันนี้Carhartt Carhartt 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 แล้วก็ Canada Goose 200 200อ่ะ200เหรียญอ่ะ ถูกมาก ก็นี่คือการรีวิวเสื้อกันหนาวนะครับ แบบ เข้าใจง่ายๆนะครับไล่จากอุณหภูมิ 20 ไปจนถึง-30นะครับ ก็คนก็จะถามว่าอ้าวแล้วหมวกอะไรล่ะอ๋อมีรีวิวเหมือนกัน หมวกก็เหมือนกันนะฮะ ก็เราจะต้องแบ่งแบบเลเวลความหนาวเหมือนกัน ใส่ให้มันถูกตามลักษณะอากาศนะครับ ก็คือตัวนี้ ผมซื้อมา ใส่ไปจีนนะครับ ตัวนี้ หมวกตัวนี้ แต่ตรงเนี้ยมันเหมือนเด็กน้อยอ่ะ มันมีจุกอะไรเงี้ย ก็ใส่บ้างนะครับ แต่ว่ามันเนี่ยติดอีจุกเนี่ย แต่มันก็อุ่นนะตัวนี้ ซื้อ ตอนไปประเทศจีน ซื้อจาก ญี่ปุ่นมั้งแต่ว่าใส่ไปประเทศจีน นะครับ แล้วก็ เพิ่งแล้วก็ ตัวนี้เพิ่งได้มาเลยโคตรเท่ Carhartt เหมือนกันของโปรดของชอบเลย นะครับ นี่ฮะ Carhartt ชอบอันนี้มากตามหามานานแล้ว ก็มาเจอที่แคนาดานะครับ แล้วก็อันสุดท้ายอันนี้ตอนใส่ไปประเทศจีนนะครับ ไปฮาร์บินนะครับ นี่คือแบบน่าจะโห เจงกิสข่านมองโกเลียอะไรเงี้ย กันหนาวแบบสุดๆ-30ก็คงใส่คู่กับ นี่ฮะ ใส่คู่กับ Canada Goose นะครับถ้าเกิด-30เนาะ อ๋อ แล้วก็ถุงมือ ผมยังไม่ได้ซื้อถุงมือมากเพราะว่ากำลัง research อยู่ว่าผมควรซื้อแบบไหน นะครับ ผมก็ซื้อแบบว่า ใส่ปั่นจักรยานก่อน อันละ3เหรียญที่ดอลลาร์มานะครับ ร้านค้า store ราคาถูก60 บาททุกชิ้นของแคนาดา นี่ครับไว้ปั่นจักรยานตืดตืด นี่ฮะ ก็คงหน้าหนาวคงต้องเป็นแบบนี้นะครับส่วนเสื้อตัวนี้คือ H&M ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิว เสื้อกันหนาวที่ประเทศแคนาดาอ๋อนี่อันนี้ปิดใช้มือถือได้ด้วยนะ นี่ฮะ ก็ประมาณนี้นะครับแล้วไว้เจอกันใหม่บ๊ายบายโอ้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับ Peter วัยรุ่นแคนาดา